สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นามิจะมาสปอยอนิเมะเรื่องกระจกสองนครา ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นามิด้วยนะคะกระจกสองนคราเกริ่นนำ
กระ
EP ที่ 1 ตอนผู้หวนคืนสู่ดินแดนเมคาหยินหยางหลอมรวมจนได้เกิดสรรพสิ่งในตำนานโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าเทพเจ้าได้สร้างโลกที่ดุจดังดินแดนในอุดมคติขึ้นมา
ดินแดน
ที่มีนามว่าแดนเมคาในดินแดนเมคานั้นมันก็มีอยู่3เผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์แรกนั่นก็คือเผ่าโคงซางเผ่าน้ำแข็งและเผ่าเงือกณดินแดนแห่งนี้เผ่าโคงซางก็เป็นเผ่าที่รุ่งเรืองมากที่สุดและยังเคยเป็นประมุขเผ่าแรกของแดนเมคาแห่งนี้พวกเขาได้สร้างเมืองเจียหลานและเจดีย์ขาวทะลุเวหาที่รุ่งเรืองแต่สุดท้ายพวกเขากลับหนีไม่พ้นชะตากรรมของพวกเขาเผ่าน้ำแข็งมีแผนชั่วร้ายที่จะยึดครองทุกอย่างในดินแดนเมคาแห่งนี้พวกเขาได้นำพละกำลังมาโจมตีและทำลายเผ่าโคงซางจนได้เกิดสงครามขึ้นเผ่าน้ำแข็งได้ทำลายคนในเผ่าโคงซานจนหมดสิ้นและเผ่าโคงซานเหล่านั้นก็ได้ถูกส่งลงไปในเมืองไร้สีเป็นเมืองใต้พิภพของเจดีย์ขาวที่รอคนมาปลดผนึกน้ำแข็งเมื่อพวกเขาถูกส่งมายังเมืองไร้สีพวกเขาก็ได้พบกับมังกรยักษ์ที่หลับไหลอยู่ในสถานที่แห่งนี้ไม่ว่าผู้ใดได้ครอบครองแดนเมคาจะได้รับความทุกข์ยากจากการกระทำของเผ่าเงือกตลอดกาลภาพก็ได้ตัดไปที่ชายหนุ่มผู้หนึ่งชายหนุ่มผู้นี้เขาก็มีนามว่าซูหมอซูหมอเขาก็เป็นคนจากเผ่าเงือกซึ่งผู้ที่ถูกเลือกจากเผ่าเงือกนั้นก็จะเป็นคนที่สามารถกอบกู้เผ่าของตนเองได้
มัน และ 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 ซึ่ง และ
ในอดีตคนในเผ่าเงือกก็ได้ถูกส่งตัวไปเป็นทาสรับใช้ขององค์หญิงในเผ่าคงซางซูหมอก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันแต่ทว่าสุดท้ายตัวของซูหมอกลับไปตกหลุมรักองค์หญิงของเผ่าคงซางซะงั้นแต่ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรองค์หญิงของเผ่าคงซางก็เลือกที่จะจบชีวิตของตนเองแต่ความแค้นระหว่างเผ่าคงซางและเผ่าเงือกก็จะไม่มีวันจบลงอย่างแน่นอนภาพก็ได้ตัดไปที่ท่ามกลางหิมะเราก็จะได้เห็นพ่อค้าขายอัญมณีกลุ่มหนึ่งพวกเขานั้นก็จะพากันเดินทางไปยังดินแดนเมคาของอาณาจักรเซียน
ซึ่ง และ แล้ว
เราก็จะได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเด็กสาวคนนี้ก็ได้เห็นว่าพ่อค้าอัญมณีทำฟืนตกก็อยากจะเก็บฟืนไปคืนแต่เธอนั้นกลับถูกบางสิ่งบางอย่างแย่งฟืนชิ้นนั้นไป
เธอ เธอ
จึงตามไล่ล่าไปในทันทีและเหมือนกับว่าสิ่งที่แย่งฟืนเธอไปนั้นก็คือหุ่นเชิดของซูหมอนั่นเองเด็กสาวเห็นซูหมอเด็กสาวก็ได้จ้องมองซูหมออย่างใจจดใจจ่อแต่ซูหมอกลับเดินจากนางไปซะงั้นจึงได้นำฟืนมาคืนให้กับพ่อค้าขายอัญมณีเมื่อนางเห็นว่าท่านลุงผู้นำของพ่อค้าอัญมณีพยายามที่จะจุดไฟอยู่นั้น
เมื่อ นาง นาง
จึงได้เอาเหล็กจุดไฟของตนเองไปให้กับท่านลุงก่อไฟติดแล้วนั้นทั้งสองคนก็ได้มานั่งพูดคุยกันและมันจะทำให้เรารู้ว่าเด็กสาวผู้นี้เธอมีนามว่านาเซิงทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการเดินทางไปยังแดนเมคา
เมื่อ และ ท่านลุง
ก็ได้เล่าว่าทุกที่ในแดนเมคาล้วนมีสมบัติล้ำค่าของเผ่าคงซานฝังเอาไว้
ซึ่งใน
ร่างกายของผู้คนเหล่านั้นจะมีเส้นเลือดของเทพเจ้าไหลเวียนอยู่แล้วเวลาอาหารเย็นก็ได้เดินทางมาถึงนาเซิงนางก็ได้เรียกให้ทุกคนมารับอาหารเย็นไปกินเมื่อนาเซิงนางสังเกตไปเห็นซูหมอที่นั่งอยู่ตามลำพังนางจึงได้นำเอาอาหารไปให้กับซูหมอในทันทีนางก็รับรู้ได้ว่าเด็กคนนี้เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดเท่านั้น
และแล้ว แต่
นาเซิงก็พยายามจะชวนซูหมอคุยแต่ซูหมอกลับไม่ตอบกลับอะไรเลยท่านลุงบอกกับข้าว่าถ้าเราข้ามภูเขาหิมะลูกนี้ไปได้มันก็จะคือแดนเมคาแล้วล่ะโชคชะตาจะนำทางเราไปยังอาณาจักรเซียนแห่งนั้นแน่นอนและเมื่อซูหมอเขามีท่าทางที่ไม่เชื่อในโชคชะตา นาเซิงจึงจะเข้าทรงประคองไม้และเขียนคำทำนายโชคชะตาให้กับซูหมอฟรีๆเพราะนาเซิงนางนั้นทำนายแม่นมากๆและนางก็ได้ใช้สิ่งนี้หาเงินมาตั้งแต่นางยังเด็กแล้วในเวลาต่อมานางก็เริ่มทำการทำนายให้กับซูหมอแล้วและนางก็ได้เขียนคำทำนายของอดีตปัจจุบันและอนาคตลงไปในหิมะและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปคำทำนายมันก็ออกมาแล้วล่ะคำทำนายมันก็แบ่งออกเป็น3ประโยคซึ่งแต่ละประโยคมันก็แทนอดีตปัจจุบันและอนาคตซึ่งซูหมอเขาก็ดูคำทำนายไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นเพียงแค่คนตาบอดเท่านั้นนาเซิงนั้นก็ไม่สามารถอ่านคำทำนายของตนเองได้เช่นกันซูหมอเขาจึงได้ใช้นิ้วสัมผัสไปที่ประโยคแต่ละอย่างซึ่งมันก็ได้ทำให้เขานึกถึงเรื่องราวในอดีตและในขณะนั้นเองมันก็ได้มีนกยักษ์สองหัวบินขึ้นมาจากหุบเขามันจึงได้ทำให้คำทำนายนั้นหายไปซูหมอเขาก็อยากจะรู้ว่าประโยคสุดท้ายนั้นมันคืออะไรเขาก็พยายามใช้ทักษะของตนเองขู่นาเซิงเพื่อให้นาเซิงบอกว่ามันคือประโยคอะไรแต่นาเซิงนางก็ไม่รู้เหมือนกันข้าไม่รู้ข้าไม่สามารถมองสิ่งที่ตัวเองทำนายออกมาได้และข้าไม่สามารถทำนายมันอีกครั้งได้เช่นกันข้าทำมันได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและในขณะนั้นเองแผ่นดินก็ได้เกิดการสั่นไหวขั้นรุนแรงภูเขาหิมะก็ได้ถล่มลงมาซึ่งทุกคนนั้นก็พยายามที่จะวิ่งหนีจากเหตุหิมะถล่มแต่ทุกคนก็ไม่สามารถหนีไปได้เมื่อซูหมอเขาสัมผัสได้ถึงอันตรายเขาก็ได้ใช้ทักษะของตนเองปกป้องหิมะถล่มเอาไว้ได้ทัน